ฮะ ลงมา มา นะฮะ กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับ ทางศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ นะ วันนี้มาอยู่ที่ขอนแก่นครับ มาดูคันนี้แหละนะฮะ เอาหกล้อมาด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องยนต์แล้วก็สตาร์ทดูนะฮะ แล้วก็ถ้าได้ก็เดี๋ยวลากกลับเลย เอาหกล้อมาด้วยนะฮะ วันนี้รถเป็นรถ 10 ล้อเมฆปูน เอามาอยู่ครับ ล้อหาย ล้อหาย เบรกแห้ง ข้างหน้าเบรกแห้งเลย เล่มมันอยู่แสบ
เอาเล่มมานะครับ เล่มมาให้เราเบิ่งนะ
เอาเล่มมาหานะครับ โอ้ เบรกแห้งครับ ฮีโน่เบรกแห้ง เครื่อง EK 100 โอ้ย เครื่อง บักกึก บักกึกเลย เอายกหัวจังไดนี่ หรือเพิ่นยกไว้อยู่แล้ว
ยกไว้อยู่แล้วครับ เพิ่นเอาไฟฉีดบ่ตัวนี่อย่างเดียว
อ๋อ เพิ่นขี้ โอ้ ยกเอา
ครับ เพิ่นใส่ไฟเพิ่นยก
อ๋อ ไฮดรอลิกยกเอา
ขนาดเพิ่นไม่เกียร์บักหลงมาอยู่พุ่นน่ะ เกียร์ F8 บ่
หกเกียร์ครับ
เอาสามอันนั้นสิปะ
เกียร์
อันนู้นเนี่ยไปอยู่ใช่
โม่ปั่นปูน ถังน้ำ BK
ใส่แบบยาว
อ่ะ แบตน้อยก็ได้ เขาเอิ้นรุ่นอินซี่บ่ ฮะ เอากุญแจเจ้าหลา ของข้อยมันหายาก
กูบ่ได้เอามา
เอาเบอร์ 13 แม่ เป็นหยังคือสิบ่เอามา เบอร์ 13 ไม่ซื้อไหม เจ้าอินซีบ่เขาเอิ้นรุ่นนี้ โอ้ หัวดีนะ ภายนอกนะครับ ดูภายนอกหัวดีอยู่ อ๋อ เกือบเสีย เกือบเสีย เยอะ ปูนเต็มมาย่าไอ้บ่นี่ มีเนี่ยมันลากบ่ไปมันหนัก
มันปูนมันใส่ยังไงเนาะ มันจอดได้ซื่อ
ฮะ
มันจอดได้ เพิ่นถอดแล้วล้อไปใส่ สามใส่ลูกพ่วงซื่อ
โอ้
ครับ มันหลายคันที่เพิ่นมันบ่ใส่ มันเบิดงานเพิ่นได้ถอดออก
ผมย่านปูนเต็มแล้ว ปูนแข็งนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ ไปตัดนี่ ตัดยาก โอ้ ถังก็พอได้อยู่เลย อุปกรณ์ครบหมด เหลือขาดล้อครับ ล้อมี 10 ล้อ รถ 10 ล้อมีเหลืออยู่ห้าล้อ เฮ้ย เหลืออยู่สี่ล้อ อย่าแตกแล้วกันนะ แต่เส้นนี้ก็เอายางมาเปลี่ยนอยู่เอายางมาใส่อยู่นะครับเดี๋ยวรอดูสภาพยางว่าอันไหนมันจะเสียหาย แตกบ้างนะฮะก็เลย เอามา ตัวนี้มีสโลว์ไหม ไม่มีนะฮะ เป็นสองเพลา เบรกแห้งครับ เล่มมีนะฮะแต่ชุดโอนไม่มี โอ้คัสซียังพอได้นะรถปูนหาคัสซียากสวย ยากอยู่แต่อันนี้คัสซีถือว่าโอเคเลยนะฮะ รถโมปูนครับ โน่แห้งหน้าหลังเลย เขาเอิ้นอหย่างเจ้าอินซี่บ่
ครับก็จะหมดเดี๋ยวไหน
เขาเอิ้นอหย่างใส่ยามัน
เดี๋ยวจะหมดเดี๋ยว
โอ้เบรกแห้ง ตายเลย ต้องได้คายเบรกออกเพื่อได้เนี่ย เดี๋ยวลองลากไปก่อน เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูครับ10 ล้อฮะ อุปกรณ์สองเพลายังครบ มีน้ำมันปะเนี่ย ผมว่าไม่มีนะ น่าจะดูดออกหมดแล้วโอ้พอสตาร์ทได้อยู่ มีน้ำมันเครื่องปะ น้ำ
มันเครื่องติดขึ้นมานึงครับผม
ฮะ
ติดนิดนึง
บ่
ครับไปลองติดได้เลยแหละ
ลองได้อยู่
ครับผม
น้ำมันเครื่อง น้ำเด้
น้ำนี่ครับเดี๋ยว
โอ้ แต่น้ำมันเครื่องติดไปน่วมไม่สิติ
ครับ
โอ้มัน มีมันบ่มีเลยได้นี่
ติดตัวนี้ติดยังไงครับเรียกว่าติดตัวนะ
บ่มีเลยมันไปใส่น้ำมันเครื่องนี่ เอามาเติมใส่จัก5 ลิตรเนี่ยน้ำมันเก่ามีปะ เดี๋ยวมันจะเสียหายหลายแสน น้ำมันเก่ามีปะเอาน้ำมันเก่ามา
บอกคุณดูผมว่ามันเสียงจะมามันเครื่องหมดเลย
ฮะ
ทำไมอยู่ในหัวถังรู้ว่าน้ำมันเครื่องขึ้นมันไง
เครื่องแล้วนี่
เดี๋ยวฝากให้คุณเดี๋ยวมาให้
โอ้ยเครื่องแล้วเนี่ย แต่20W เดี๋ยวมันอะไร
นะฮะแม่นบ่แม่นละเติมมาจ้ะ
เติมจังหน่อยนะ แต่น้ำมันก็ไม่ไหม้อยู่แต่มันหายไปใส่น้ำมัน เกียร์รุดบ่พี่ บ่ มันยกขึ้นสูงตอนนั้นมันต้องแล่นเวลากดลงก็ต้องไอ้อันนั้นอ่ะ มันรุดโบกมันนะ ยกขึ้นเลยครับ เพราะว่ามันสตาร์ทเดี๋ยวมัน ติดเกียร์บ่ อ๋อ ยางสลับเพิ่นเอาออกเบิดเลยตัวนี้ เป็นอู่เพิ่น มันต้องมีน้ำมันเก่าแล้วนะ ไปขอเพิ่นมาเติมใส่
เอาเพิ่นเอาไปรออันอีบอก
นี่รหัสนะครับ
ก็ตามคนมาก่อน ให้ของคนมาก่อน
FS 270
มีคนมาต่อบ่ รหัส คน
ฮะ
มีคนมาต่อเสร็จแล้ว
บ่ มีแต่คนมาต่อราคาติ มาบ่เอาติ มันเป็นจังได รถโม่ปูนนี่
งานเล็บบ่ เดี๋ยวมีไฟบ่เนี่ย นี่นะ เออ เออ
สามหน่วยเลยพี่